News and Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรนะครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีครับดาวเทียมทุกระบบครับถ้าเป็นจาน PSI นะฮะก็กดไปที่ช่อง 112 นะครับรวมทั้งพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวอุดรนะที่ดูผ่านทางเคเบิล ทีวีนะฮะก็คือโฮมเคเบิลทีวีที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีผ่านทางพี่อุ้ยนะฮะวิโรจน์พัฒนชัยสิรินะฮะก็ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการกันพอสมควรนะฮะรวมทั้งข้อความที่ส่งกันไปด้วย 4838388 ก็ถือว่าเป็นประโยชน์จะแนะนำหรือจะมีคำถามร่วมกับวิทยากร ซึ่งวันนี้เราโฟกัสเรื่องความรักของ ผู้ปกครองนะครับครูที่มอบให้กับบุตรหลานนะครับโดยเฉพาะสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับกับท่านนายกกระเษม กัณฑมณีนะฮะนอกจากตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาฮิตเรื่องเกาหลีนะฮะรู้สึกว่าท่านจะแม่นยำเรื่องกฎหมายเกาหลีด้วยนะฮะก็ เป็นทนายความประจำสมาคมธุรกิจชาวเกาหลีด้วยนะฮะพี่น้องชาวเกาหลีถ้าดูอยู่นะฮะก็ เผื่อบางทีอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารนะครับรวมทั้งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่
ครับ
7 นี้ด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยก็แล้วกันนะครับทางสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับจัดกิจกรรมงานโบลิ่งการกุศลนะครับในวันเสาร์ที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับที่ เมเจอร์โบนะครับเมเจอร์รัชโยธิน ในช่วงตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับใครที่สนใจอยากจะไปร่วมนะครับก็สามารถที่จะติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ 081 866 5299 ครับ 081 866 5299 ครับท่านนายกครับเรามาพูดกันต่อครับวันนี้ผมเชื่อว่า ผู้ปกครองที่ดูรายการเราอยู่นะฮะคงมีความสุขนะฮะได้รับคำแนะนำจากท่านนายกเองนะฮะทั้งด้านตัวเองในก่อนที่จะมาเป็นนายกก็คือเป็นลูกศิษย์มาก่อนวันนี้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็มีลูกตัวเองส่งต่อให้กับสถาบันที่เราเรียนตั้งแต่เด็ก
ครับ
เห็นภาพสะท้อนอะไรครับความรักความอบอุ่นอะไรบ้างครับในสังคมฮะ
คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้ก็คือว่า ลูกที่เข้าไปเรียนเนี่ย
ครับ
ไม่กล้าที่จะออกนอกเส้นทาง เหมือนกับว่า
หมายถึงมีพ่อเป็นไอดอลไว้แล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาก็จะบอกว่าอ๋อนี่ลูกกระเษมเหรออ๋อนี่ลูกนายกเหรออะไร
ครับ
ทุกคนก็จะมีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะ
ครับ
เรียนแล้วก็คือลูกผมก็ไม่ใช่เรียนเก่งนะ
ครับ
ตัวผมเองที่เรียนสามเสนมาก็ไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าให้เขาได้มีโอกาสที่จะ
ครับ
ได้อยู่ในสังคมที่ดี มีเพื่อนที่ดีและก็สร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับโรงเรียน
ครับ ครับ
นะครับนั่นที่ผมต้องการ
คือทุกโรงเรียนเนี่ยแน่นอนครับมันก็มี2ส่วนนะฮะก็คือจะเป็นโรงเรียนเอกชนแล้วก็โรงเรียนที่สังกัด
ครับ
ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับทีนี้ถ้าจะพูดถึงมาตรฐานครับท่านนายกครับไหนๆพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยผมเชื่อว่ามีผู้ปกครองหลายท่านดูรายการเราอยู่นะครับมาตรฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่านิยมด้วยส่วนหนึ่งนะก็ตามทีแต่นี้เราจะทำให้มาตรฐานนั้นเนี่ยให้มันเกลี่ยแลดูว่ามาตรฐานมันเหมือนกันทั้งประเทศ
ครับ ครับ
มันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือมันต้องใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนหรือมันจะเริ่มต้นจากผู้ปกครองเองที่ต้องเข้าไปทำงานร่วมกันกับคล้ายๆกับสถาบันของท่านครับ
คือค่านิยมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ปัจเจกบุคคล
ครับ
ที่จะตัดสินใจว่าชอบอะไร นะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะทำอย่างไรให้มีค่านิยมเดียวกันได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าในประเทศไทยหรือคนไทยเนี่ยทำไม่ได้ครับ
ครับ
ทำไม่ได้เราต้องยอมรับความจริงว่า รักใครชอบใคร คุณรักคนนั้นคุณชอบคนนี้คุณชอบโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้เนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลแต่ละคน
ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์นะเป็นเรื่องส่วนตัว
ต้องว่ากันไป เรื่องส่วนตัวเขา
ความชอบ
กับรางเนื้อชอบรางยา
บุคคลนะฮะ อ๋อครับ
นะครับ สองคนยนต์ตามช่องก็เป็นเรื่องที่เป็นวิถีของเราที่เราพบกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันติดตัวอยู่ในตัวเรามาตลอดความเป็นคนไทยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันติดอยู่ในโครโมโซมในยีนของเราว่า
ครับ ครับ
เราชอบอะไรเราอยู่อะไรก็ต้องอยู่อย่างนั้นไป
ครับ
เพียงแต่ว่า ถ้าท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องมาตรฐานเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานเนี่ยมันแค่ไหนอะ
อืม
มาตรฐานคือ ชื่อหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราบอกว่า มาตรฐานเราแค่ชื่อ
ชื่อสถาบันหรือไม่
ก็ใช่ถ้าเรายอมรับกันทุกคนว่าชื่อไม่เป็นไรครับก็เหมือนอย่างกับลงสถาบัน เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
ครับ
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ครับ
สามเสน2 เทพศิรินทร์ 2ก็สามารถที่จะไปทำได้ทั่วประเทศ
อืม ครับ อ๋อคือเราต้องเริ่มต้นจากกลุ่มนะฮะหรือจะเป็นคณะทำงานที่อยู่ในสถาบันนั้นๆนะฮะคือเราต้องช่วยกันไม่ใช่แค่จะรอแต่ภาครัฐอย่างเดียว
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อน
ครับ
นะแล้วก็ส่วนภาครัฐจะให้ความช่วยเหลือก็เป็นเรื่องที่
ถูกต้อง
ก็ยังพอจะรอได้
คือถ้าโรงเรียนที่จังหวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงในจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
บอกว่าโรงเรียนของเขานี่ก็ตั้งมาเกือบ100 ปีแล้ว
อืม
ศิษย์เก่าเยอะแยะมากมายแต่มาวันหนึ่งภาครัฐบอกว่า
ครับ
เพื่อสร้างมาตรฐานเดียวกันเอาชื่อโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพมหานครโรงเรียนหนึ่งเอาไปแปะไว้ว่าชื่อโรงเรียนนี้นี่วงเล็บ
ครับ
ปึ๊บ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 
ครับ
ตกลงไหม
อืม ครับ
ใช่ไหมหลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่เอาเพราะอะไรเพราะเขาอยู่ที่ตรงนั้นมีชื่อเสียงพอแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้แหละครับคือว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะเรียกร้องหามาตรฐาน
ครับ
ว่าให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยผมว่านั่นคือเรื่องชื่ออย่างเดียว
ครับแหมท่านครับเป็นประโยชน์มากมีคำถามที่ต้องรบกวนอ่านนิดหนึ่งนะส่งกันเข้ามาครับขอบพระคุณมากครับบอกว่าทำไม ครูทำผิดนะฮะ ทำไมแค่ถูกลงโทษแค่ย้าย สถานที่ทำไมไม่มีบทลงโทษอย่างเช่นให้พักราชการหรืออะไรฮะอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคำตอบที่อาจจะมีขั้นตอนหรือเปล่าฮะท่านนายกฮะ
ต้องมีขั้นตอน
<laughs> มีขั้นตอนนะฮะ
ทางราชการอยู่นะครับ
นะฮะแล้วก็มีจบ สูงเรียนดีแต่ตอนนี้หางานไม่ได้เลยค่ะเครียดมาก
อ๋อ
นะฮะท่านอยากจะแนะนำ
ก็ส่งใบสมัครมาที่สมาคมผู้ปกครองและครูสิครับ <laughs> ที่สามเสนเนี่ยเผื่อว่า
ครับ
ถ้าเป็นตำแหน่งที่ทำได้ก็ลองดู
ครับมีนะผมก็ศิษย์เก่าสามเสนดูเราอยู่นะ
เห็นไหม ครับยินดีรู้จักครับ
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากนะฮะก็ขอบพระคุณมากครับก็ส่งกันเข้ามาครับหรืออยากจะแนะนำอยากจะฝากคำถามยินดีครับณวันนี้มิติการศึกษาในบ้านเราถือว่ามีก็เรียกมีความเป็นผู้นำในภูมิภาคนะฮะแล้วก็ด็อกเตอร์บ้านเรานั้นเยอะเลยทีเดียวนะครับความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะความรู้ทางด้าน
ครับ ครับ
วิชาการถือว่าเยอะมากแต่บางทีพอไปพูดถึงระดับประเทศแล้วเนี่ยการทำงานบางทีมันมีผู้รู้เยอะไปนะมันบางทีก็เลยไม่ค่อยจะได้ข้อสรุปหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับ สำหรับการทำงาน
อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
สำหรับการทำงานระดับประเทศก็
ครับ
เป็นเรื่องที่เรียกว่าก็ต้องดูว่าเขาทำงานแบบไหนยังไงเพราะว่า ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะอาจารย์ผมเชื่อว่าการจะขับเคลื่อน ประเทศไทยเนี่ยกับขับเคลื่อนโรงเรียนสักโรงเรียนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ในมุมมองผมนะ
ครับ
เหมือนกัน
หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกัน
เพียงแต่ว่าองค์กรนี้อาจเป็น
มันใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองอ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องหล่อหลอมนะอาจารย์
ใช่ใช่ ครับ
เราต้องหล่อหลอมในเรื่องของเขาเรียกค่านิยมหรือหล่อหลอมในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนที่จะส่งต่อให้สู่สังคม
ใช่ครับ
อาจารย์แนะนำอยากจะแนะนำคุณผู้ชมอย่างไรครับท่านนายกครับ
ผมคิดว่าการทำงานของ สมาคมผู้ปกครองสามเสนเนี่ยนะครับ
ครับ
กับโรงเรียนสามเสนและก็ผู้ปกครองเครือข่ายทุกคนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสร้างได้ก็คือว่า
ครับ
เรารับฟังความเห็นที่แตกต่าง นะครับ
เป็น
แล้วเอาความเห็นที่แตกต่างเนี่ย
ครับ
เอามาสู่ภารกิจในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี
ครับ
นะครับ เรื่องที่3ก็คือว่าพอทุกคน ได้มีโอกาสที่จะมารับฟังกันแล้วเนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่า
ครับ
hearing เนี่ยพอ hearing ได้ดีปั๊บเนี่ยการจะกำหนดภารกิจขึ้นมาเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
อ๋อครับครับ
มันจะลดความขัดแย้งแต่แน่นอนถ้าองค์กรใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
การ hearing มันก็ต้องมากขึ้น
ครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องที่ท่านก็ต้องไปหาวิธีการว่าท่านจะ hearing ยังไง
ครับ
ให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น นะครับ
นะครับจำนวนสมาชิกของสมาคมแน่นอนนะมันต้องมีตัวเลขพอสมควรนะฮะณวันนี้เนี่ยสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนสามเสนเนี่ยมีสมาชิกสักประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เฉพาะนักเรียนนี่ก็ 4,000 นะ
4,000 นะฮะ
ผู้ปกครองก็เอาสองคือคุณพ่อคุณแม่
4,000 คูณเข้าไป
คูณเข้าไปนะ
นะฮะ248นะฮะ
ก็ 8,000 นะผู้ปกครองนะ
ก็ไม่น้อยนะฮะ
ครับไม่น้อยแล้วก็ ในส่วนของอาจารย์อีกก็ประมาณ300
ครับ
คน
โอ้นะฮะก็ถือว่าเป็นการบูรณาการ หลายๆภาคส่วนให้มาทำงานร่วมกันนี่คิดแบบตัวเลขแบบรวมๆนะฮะยังไม่ได้ไปโฟกัสกันผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยการศึกษาของเราเนี่ยแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่เริ่มจากพ่อแม่ให้บุตรนะหรือโรงเรียนครูให้นักเรียนหรือภาครัฐผ่านทางกระทรวงต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ท่านอยากคาดหวังกับการศึกษาไทย คาดหวังกับความพร้อมของความเป็นผู้นำในภูมิภาค ซึ่งทุกวันนี้เราก็ถือว่าในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเราจะมองในการเป็นการศึกษาที่จะบูรณาการเข้าสู่ก้าวเข้าสู่บทบาทประชาคมอาเซียน
อาเซียน
เราจะมีจุดด้อยอย่างไรบ้างครับ จุดด้อยจุดเด่นของเราอย่างไรบ้างครับ
ก็คือ การขาดการมีส่วนร่วมที่โรงเรียนต่างๆที่จะมาร่วมกัน
อืม
คือผมมั่นใจว่าภารกิจของโรงเรียนทุกโรงเรียนมัธยมในทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็รับทราบอยู่แล้วว่าต้องไปเป็น member ของอาเซียนนะครับ
ครับ
ต้องเปิดกว้างแต่การปฏิบัติให้เป็นมาตรฐาน
อืม
ใกล้เคียงกันในการจะเข้าสู่ระบบเนี่ยผมคิดว่าทุกวันนี้ยังไม่เท่ากัน
อ๋อต้องรออีกนานแค่ไหนครับ
คือ
หรือหวังไว้
ก็ได้หวังไว้ คือสามเสนเอง
<laughs> อ่าฮะ
ก็ไประดับหนึ่งแล้ว
ครับครับ
เรามี English โปรแกรม
ครับ
นะครับเรามีหลักสูตรให้เด็กนักเรียนเรียนถึง6หลักสูตรในโรงเรียนเดียวกัน
โอ้อันนี้หมายถึงว่าผู้ปกครองมีส่วนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ใช่ครับ
อ๋อฮะฮะ
โรงเรียนเขาวางหลักสูตรมาต้องมีแบบนี้แบบนี้
ครับครับ
ใน8ห้องถึง10ห้องเนี่ยก็จะมี2ห้องหลักสูตรนี้
ครับ ครับ
2ห้องหลักสูตรนี้หลักสูตรนี้นี้แล้ว
ครับ พูดอย่างนี้เดี๋ยว สามเสนนี่ ปีหน้าเด็กเข้าไปเรียนกันเยอะเลยทำไงเนี่ย
ก็ไปสอบแข่งขัน
ต้องสอบแข่งขันนะ
ต้องสอบแข่งขัน
ครับท้ายสุดจริงครับท่านครับสั้นๆครับสมาคม ผู้ปกครองครูโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยโดยท่านนายกเกษม กัณฑมณีอยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองอยากฝากอะไรถึงเด็กๆนักเรียนที่ดูรายการเราอยู่นะฮะก่อนที่จะไปดูละครกันก็สุดแท้แล้วแต่เชิญฮะ
คือเรื่องแรกเนี่ยนะครับการเรียนของเด็กๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ขอให้ตั้งใจว่าเราเรียนเนี่ยเป็นภารกิจระดับชาติ
อืม
ไม่ใช่เรียนเพื่อตัวเองเนี่ย
ครับ
เราเรียนและศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะอยู่บนดอยหรือจะอยู่ในหุบเขาไหนก็ตาม
ครับ
ก็เรียนเพื่อชาติ
อืม
นะครับเมื่อเป็นการเรียนเพื่อชาติแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ขอให้ดีที่สุด
เท่าที่เราจะ
ถูกต้อง
ทำได้นะฮะอ๋อ
ทำได้ ทุ่มเวลาให้เต็มที่กับตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ อืม
สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ผมเข้าใจดีว่าบางบ้านอาจจะมีคุณพ่อคนเดียว
อืม
บางบ้านคุณแม่คนเดียวเนื่องจากมีภารกิจต่างๆบางบ้านอยู่กับคุณป้า
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคำว่าผู้ปกครองเนี่ยก็ขอให้ท่านเหลียวมา หันมามองบ้าง
อืม
ว่าวันนี้ถึงไหนแล้ว
ครับนะฮะขอบพระคุณนะท่านครับท่านนายกสมาคมผู้ปกครองครู
อะไรเงี้ย ครับ
โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายกระทรวงยุติธรรมฮะวันนี้เวลาของเราหมดจริงๆนะท่านนายกเกษม
ครับ
กัณฑมณีขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับครับยินดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับรายการของเราครับ News and Talk มีทุกวันนะฮะเวลาใหม่ของเราครับเป็นเวลาดีนะฮะ 18 นาฬิกาถึง20 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาขอไปครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับจากลาไปพร้อมกันขอบคุณทีมงานไทยสตาร์ทีวีครับจากลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ